สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ให้กับสถานะคนรอรักเก่าประจำเดือนมีนาคมนะ มาถึงคิวของชาวสิงห์แล้วนะคะ ไพ่เดสมา ก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ ขอให้เป็นคนที่เลิกกันค่ะแล้วนะ ถ้าแค่ทะเลาะกันเนี่ยให้ดูดวงคนมีคู่ไปก่อนนะคะ บางคู่อาจจะเพิ่งเลิกกันนะคะ เมื่อกี้ไพ่เดทตกลงมาเนี่ย อ่ะ กองแรกตัวตนคุณนะคะ กองที่สอง ตัวตนเขานะคะ คนรักเก่าแล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับยังเป็นแปดดาบนะคะ เนี่ยอย่างที่เมย์บอกเลยว่าน่าจะแบบเออเพิ่งเลิกกันนะหลายคู่ที่เข้ามาดูเนาะ ก็ไม่ว่าจะเลิกกันนานหรือยังอะนะคะ มันก็ยังเป็นแปดดาบก็คือขนาดเลิกกันไปแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้จบปัญหาได้เลยนะ ความไม่สบายใจอะไรต่างๆ ยังหน่วงอยู่เลยนะคะ ยังรู้สึกถึงความเจ็บปวดหรือว่าเอ่อเรียกได้ว่าง่ายๆคืออกหักอะนะคะ มาดูพลังงานคุณค่ะเดือนนี้ เด็กถือกระทาค่ะ คุณเป็นคนมีความมั่นใจ เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็ในเรื่องความสัมพันธ์เนี้ยคุณค่อนข้างจะเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกนะคะ คุณเชื่อความคิดตัวเองนะ ไม่ว่าเขาจะอธิบายอะไรนะ หรือเขาจะให้เหตุผลอะไรเนี่ย คุณก็ไม่เชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลือกที่จะจบความสัมพันธ์ดีกว่า เพื่อจบความเจ็บปวดค่ะ ห้าถ้วยกลับหัว เลือกที่จะ move on ถึงแม้ว่าเลิกกันแล้วความเจ็บปวดความเสียใจบางอย่างมันยังอยู่ แต่คุณก็คิดว่าเลิกกันดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ดาบที่กลับหัวด้วย ระวังหน่อยนะคะ ช่วงนี้ว่าเดี๋ยวไอ้ปัญหาเก่าที่คิดว่าจบแล้วเนี่ยมันจะกลับมาทำให้เราไม่สบายใจอีก เรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดนะคะ แต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกัน บางคนก็เป็นเรื่องความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินก็ได้ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดของคนอื่นที่พูดแล้วทำให้เราสะเทือนใจอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีเจ็ดดาบที่กลับหัวนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันเคยมีการปิดบังหรือว่าทำอะไรลับหลังกันจริงๆนะคะ มันค่อนข้างเป็นการเลิกกันที่เจ็บนะคะ มันไม่ใช่การเลิกกันแบบสวยงามหรือเข้าใจกันนะคะ มาดูไพ่ทางฝ่ายเขาบ้างค่ะ แฮงแมนกลับหัวนะคะ ช่วงนี้เขาก็อาจจะดีขึ้นละนะ เริ่มดีขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะอึดอัดมากนะคะ แต่ว่าหลังจากเลิกกันสักระยะหนึ่งอะมองว่าเขาก็เริ่มกลับมาแบบใช้ชีวิตได้นะคะ แล้วก็มีเลเวอร์นะคะบางคนเนี่ยอาจจะพยายามไปหาคนใหม่ๆมาเยียวยาจิตใจแล้วด้วย มีคนเข้ามาจีบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสองดาบที่กลับหัวอย่างไรก็ตาม การที่เขาตัดสินใจเลิกกับคุณหรือยุติความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจนะ อันนี้การันตีนะคะ ไพ่ราชินีถ้วยกลับหัวเนี่ย เขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วเขาก็ยังเสียใจอยู่อะ ไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายผิดหรือถูกอะนะคะ เขายังเสียใจกับความสัมพันธ์เก่าอยู่นะ ถ้าคุณไม่รู้นะคะ ก็การันตีได้เลยเนาะว่าเขาก็มีความรู้สึกนะคะ บทสรุปของเดือนนี้นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะเมย์มองว่าต่างคนต่างยังรู้สึกดีต่อกันนะคะ ยังไม่ได้แบบตัดกันจากชีวิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันยังมีโอกาสอยู่ที่จะได้กลับมาง้อกันอยู่นะคะ ในอนาคตเนาะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ ต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายเป็นบ้านของกันและกันนะคะ เป็นเหมือนญาติสนิทมิตรสหายไม่ใช่เป็นแค่แบบเลิกกันแล้วเป็นคนไม่รู้จักแบบนั้นนะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสการที่จะกลับมาคืนดีกันมันยังเปิดกว้างอยู่สูงมากๆเลย แล้วใบต่อมาก็เป็น Eight of Swords ด้วย หมายถึงการได้ Second Chance หรือโอกาสที่สองนะคะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะ ซึ่งเมย์ก็มองว่าไม่น่าจะเป็นอนาคตที่ไกลเท่าไหร่ด้วยนะคะ ก็เมย์ให้เปอร์เซ็นต์นะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ยังสามารถกลับมาได้ค่ะ แล้วก็มีเจ็ดเหรียญที่กลับหัวด้วย แต่ช่วงนี้ที่คุณต้องเลิกกันต้องแยกกันอ่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทนต่อสถานการณ์ที่มันกดดันได้นะคะ ก็เลยต้องจบการปลูกต้นรักตรงนี้ไว้ก่อนนะ แต่ว่าอนาคตยังมีหวังนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังอยากจะกลับมาคืนดีกันก็ดีใจด้วยนะ หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิด Oracle ต่อเลยนะ นี่ไง ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ มี forgiving and learning ค่ะ มี true love แล้วก็ trust คุณมีพลังงานของเนื้อคู่นะคะ true love ขึ้น แล้วก็มี trust นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ากลับมาง้อกันขอโทษกันเนี่ย forgiving and learning เนี่ย ก็สามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะคะ ถ้าคุณมีคำถามว่า เอาแล้วตอนที่เขากลับมามาขอโทษเราอะถ้าเราให้อภัยแล้วไปต่อเนี่ยมันโอเคไหม จักรวาลก็ส่งพลังงานมาบอกแล้วนะคะ ว่าสามารถไปต่อได้ให้โอกาสได้นะคะ มันอาจจะกลับกันก็ได้ อาจจะเป็นเราที่ต้องขอโทษเขานะคะ หน้าไพ่มันสลับข้างกันได้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวมาต่อที่คำแนะนำอีกสำรับหนึ่งนะคะ No need to worry in the near future ค่ะ Communicate clearly ชัดเจนนะคะ มี time frame มาให้ว่าในอนาคตที่ไม่ไกลนะคะ เร็วๆนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจกันนะคะ เปิดใจคุยกันถึงปัญหานะ ช่วยกันแก้ปัญหา แล้วก็ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องวิตกกังวลนะคะ โดยเฉพาะใครที่ยังอยากกลับไปคืนดีกับคนรักเก่า รับรองว่ากลับมาแน่นอนนะคะ จะได้มีโอกาสอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะ โดยการเปิดไพ่ message ที่คนรักเก่าฝากถึงคุณในเดือนนี้ค่ะ I need you to help me โอ้ ตอนนี้เขาน่าจะมีเรื่องไม่สบายใจบางอย่างนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างนะ ไม่สบายใจก็ได้ หรือว่าไม่สบายกายก็ได้นะ แล้วเขาอยากให้คุณช่วยเขา เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเป็น support ที่ดีสำหรับเขานะคะ ตรงนี้ก็อาจจะสื่อสารกับคุณมาผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าอาจจะผ่านทางคนรู้จักก็ได้นะคะ รอรับข้อความจากเขาได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ถ้าอยากเคลมคำทำนายนี้พิมพ์รับได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูส่วนตัว แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ยินดีนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ